สนับสนุนโดยโครงการบ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย ใกล้แหล่งธรรมชาติ ย่านชุมชน สถานที่ราชการ สถาบันการเงิน โครงการดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว ความสุขครบครัน ที่บ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย
เข้าสู่การรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้นะครับ จังหวัดสระบุรีโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบุรี ก็ร่วมกับสมัชชาสุขภาพจังหวัดสระบุรี ได้มีการจัดเสวนาเรื่องของวัยรุ่นสระบุรีกับการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมนะครับ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความรู้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาวัยรุ่นเยาวชนที่มีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ ต่อมาก็จึงเป็นปัญหาของสังคม ล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลพบว่าวัยรุ่นสระบุรีที่มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีนั้น มีการตั้งครรภ์สูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยครับ ที่โรงแรมสระบุรีอินนายภัคพงศ์ทวิพัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดเวทีสมัชชาวัยรุ่นสระบุรีกับการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อม โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้แทนเด็กและเยาวชนทั้งในและนอกสถานศึกษา ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้แทนส่วนราชการและผู้แทนด้านการศึกษา รวมไปถึงเครือข่ายภาคประชาชนในจังหวัดสระบุรี ได้เข้าร่วมเวทีสมัชชาและเสวนาในครั้งนี้
เฉลี่ยจำนวนที่เพิ่มขึ้นต่อวันวันละ สามร้อยห้าสิบสี่ คนค่ะ ซึ่งเพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ที่มีจำนวนแม่วัยรุ่นเพียง หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เกือบเท่าตัวค่ะ ทำให้ประเทศไทยค่ะ เป็นประเทศที่มีอัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนแม่วัยรุ่นที่สูงมากนะคะ ในประเทศหนึ่งของเอเชียนะคะ และจากข้อมูลของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารนะคะ สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ จังหวัดมีอัตราในเรื่องของการคลอดบุตรของวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีนะคะ ต่อหญิงวัยเดียวกัน หนึ่งพัน คน
เกิดปัญหาสังคมครอบครัวขาดความอบอุ่นนะครับ เด็กและเยาวชนก็ เดินทางไปในทางที่ผิดนะครับ ขาดการชี้แนะนะครับ ผิดกับสมัยก่อนนะครับ ที่บุตรหลานเราเนี่ยจะอยู่ในความดูแลของ ผู้ปกครอง หรือ ในโบราณก็ วัดก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่จะได้กล่อมเกลาเยาวชน นะครับ ปัจจุบันนี้ สามเสาหลักนะครับ ที่เขาเรียกว่า บวรนั่นเองก็คือบ้าน วัดและโรงเรียนนะครับห่างไกลจากเยาวชนนะครับ ก็ทำให้ เด็กเหล่านั้นเนี่ยออกนอกลู่นอกทางนะครับประกอบกับ ในโลกปัจจุบันในยุคโลกาภิวัตน์นะครับมีสื่อต่างๆเนี่ยมากมายนะครับที่เป็นสิ่งเร้าต่อเด็กและเยาวชนนะครับ
ทั้งนี้จังหวัดสระบุรีและสำนักงานพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบุรีได้ร่วมกับสมัชชาสุขภาพจังหวัดสระบุรีได้มีการจัดเวทีสมัชชาวัยรุ่นสระบุรีกับการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมเพื่อเป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนความรู้เกิดการวิเคราะห์ปัญหาและร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนที่มีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรโดยให้ผู้เข้าร่วมเวทีสมัชชานั้นได้ร่วมลงเป็นมติสมัชชาเสนอเป็นเชิงนโยบายประเด็นเพื่อที่จะนำไปสู่เวทีสมัชชาสุขภาพระดับจังหวัดต่อไป
มันอาจจะมีปัญหาเด็กตัวเล็กไม่สมบูรณ์คลอดลำบากติดหัวติดคอติดไหล่อะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วเป็นปัญหาอะไรอีกเป็นปัญหาของพม.เพราะว่าสิ่งที่ผมสะท้อนใจมากเลยนะฮะมีคำพูดคำพูดที่บอกว่า พม.ต้องเข้ามารับผิดชอบตรงนี้นะครับพ่อแม่ของคนที่คลอดเนี่ยต้องมารับผิดชอบตรงนี้เพราะว่าไอ้คนที่คลอดเนี่ย มันยังเป็นเด็กหญิงเป็นเป็นเด็กชายอยู่เลย นะครับก็เรียกว่าเด็กหญิงแม่เด็กชายพ่อ นะครับหมายว่าคือเป็นพ่อเป็นแม่ตั้งแต่ยังเป็นเด็กหญิงและเด็กชาย จริงๆการตั้งครรภ์ไม่พร้อมของสระบุรีเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะที่จะต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับเพราะว่าสถิติของเราเนี่ยประมาณตั้งยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้หมายความว่าคนที่ท้องเนี่ยอายุที่ต่ำกว่ายี่สิบเนี่ยประมาณสักประมาณหนึ่งในสี่ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สองส่วนต้องแยกออกไปนะคนที่พร้อมในเรื่องของการตั้งครรภ์ก่อนยี่สิบนี้ก็มีนะสักยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ที่ไม่พร้อมก็คือว่าไม่ได้อยากจะตั้งครรภ์แล้วเกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้นเนี่ยก็ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นนี่ก็เป็นปัญหาในการเลี้ยงดูนะเรื่องสังคมและเศรษฐกิจต่อมา เออจริงๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางทางด้านสาธารณสุขเนี่ยคิดว่าอายุสักยี่สิบขึ้นไปเนี่ยท้องจะเหมาะสมที่สุดจะเกิดการเจริญเติบโตได้ดีนะครับเกิดการคลอดที่ดีแล้วก็เลี้ยงดูที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิด คนที่ตั้งครรภ์ก่อนอายุยี่สิบมีความพร้อมเรื่องเศรษฐกิจสังคมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็คงคงเหมาะสมแต่ถามว่าจะถ้าถามจะดีไหมจะท้องก่อนยี่สิบ ก็อาจจะถามว่าจะให้แนะนำก็คิดว่าคนหลังยี่สิบไปแล้วควรจะท้องน่าจะเหมาะสมมากกว่า
สำหรับเวทีสมัชชาวัยรุ่นสระบุรีกับการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมในครั้งนี้ในช่วงเช้า ประธานคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดสระบุรีได้มีการมอบหมายให้นายแพทย์ประสิทธิ์ชัยมั่งจิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลแก่งคอยในฐานะเลขานุการคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดสระบุรีได้มาพบปะพูดคุยและร่วมเวทีสมัชชาเสวนาครั้งนี้พร้อมกับกล่าวถึงสถานการณ์การตั้งครรภ์ในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนายแพทย์ประสิทธิ์ชัยได้กล่าวว่ากลุ่มวัยรุ่นและเด็กเยาวชนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่มีการตั้งครรภ์นั้นโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักคือการตั้งครรภ์ก่อนอายุ ยี่สิบ ปีแต่ครอบครัวมีความพร้อมในการดูแลและการตั้งครรภ์ก่อนอายุ ยี่สิบ ปีแต่ครอบครัวไม่พร้อมหรือยอมรับในการดูแล นอกจากนี้ทางด้านของนางจิรยดาธรรมบุษดีผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยดร.พอเพนไกลนาอาจารย์จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสระบุรีก็เดินทางมาบรรยายในสถานการณ์และการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อม
ก็ในสมัชชาในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะครับว่าจริงๆท้ายสุดเนี่ยมันจะมีเด็กถูกทอดทิ้งนะที่ไม่มีการเลี้ยงดูทั้งเรื่องการศึกษาสังคมการเจริญเติบโตนี่ค่อนข้างเยอะงั้นตัวนี้เราทำยังไงเพราะว่าถ้าเด็กพวกนี้โตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าก็จะเกิดปัญหาสังคมเป็นภาระสังคมต่อไปงั้นตรงนี้ก็คงจะต้องทุกภาคส่วนต้องเข้ามาช่วยร่วมกันดูแลครับ ครับก็คงปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมนี่ก็คงต้องฝากทุกคนนะทุกคนทุกภาคส่วนต้องมาร่วมกันตั้งแต่ ครอบครัวเลยนะพ่อแม่ต้องฝากดูแลลูกด้วยชุมชนก็ต้องให้โอกาสกับเด็กๆนะครับแล้วก็ช่วยกันดูแลที่สำคัญทางด้านเกี่ยวกับส่วนราชการทางกระทรวงสาธารณสุขพัฒนาสังคมนะครับมหาดไทยและทุกกระทรวงต้องมาช่วยกันดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
โดยข้อมูลของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลพบว่าจังหวัดสระบุรีมีอัตราการคลอดบุตรของกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีต่อหญิงวัยเดียวกันจำนวน หนึ่งพัน คนโดยคิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
ก็เป็น เวทีของการสาธิตกระบวนการสมัชชา เป็นเวทีย่อยของคณะอนุกรรมการเฉพาะประเด็น ในคณะกรรมการ จัดสมัชชาสุขภาพจังหวัดสระบุรี ซึ่งในรูปแบบที่เราจัดในวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะนำผลที่ได้จากข้อคิดเห็นของภาคีเครือข่ายที่เข้าร่วมนะข้อให้ข้อคิดเห็นตามประเด็นหรือข้อเสนอต่างๆเนี่ยไปปรับในร่างมติที่คณะอนุกรรมการเฉพาะประเด็นเนี่ยได้ยกร่างขึ้นเป็นเบื้องต้น หลังจากนั้นก็จะนำ ร่างที่ผ่านการกลั่นกรองที่ชัดเจนแล้วเนี่ย ส่งมอบให้กับคณะ กรรมการจัดสมัชชาสุขภาพจังหวัดสระบุรี ซึ่งมีท่านผู้ว่าสืบรอดประเสริฐเป็นประธาน เพื่อที่จะนำไปเปิดเวทีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเวทีครั้งนั้นจะเรียกว่าเวทีสมัชชาสุขภาพจังหวัด น่าจะอยู่ประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งผลสรุปจากเวทีครั้งนั้นเนี่ยจะนำไปสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เกิด แนวทางหรือวิธีการที่จะช่วยเหลือ ตั้งแต่เรื่องของการป้องกันการดูแลและก็หลังจากที่เด็กที่ประสบปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น อันนี้ต้องขอบคุณพระพระคุณเจ้าท่านหนึ่งที่ท่านเสนอว่า เพราะข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย การเสริมสร้างทักษะชีวิต ให้กับเด็กและเยาวชนแหละ ในการดำเนินชีวิตของตัวเองน่าจะเป็นประเด็นแรก ซึ่งจุดเริ่มต้นเรื่องนี้ก็จะต้องมาจากครอบครัวสถาบันครอบครัว แต่หลายภาคส่วนก็มักจะมองไปที่สถานศึกษา และก็หน่วยงานของรัฐอาจจะเป็นสาธารณสุขหรือ สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์เป็นหลัก แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วเราจะพบว่า ผลสรุปหรือแง่คิดที่ได้จากวันนี้ ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ทุกทุกหน่วยงานทุกองค์กร ทุกกระทรวงล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหา ที่เยาวชนตั้งครรภ์ไม่พร้อมทั้งสิ้นเลย เพราะนั้นก็ให้ทุกฝ่ายนะครับได้ตระหนักว่า ปัญหาเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่ สำคัญของจังหวัดสระบุรี แล้วก็เป็นปัญหาที่ จับต้องได้ แล้วก็ถ้าร่วมกันแก้ไขจริงๆอ่ะก็แก้ไขได้ด้วยด้วยด้วยแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็พยายามทำงานตามหน้าที่ของตัวเองให้ ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ทุกฝ่ายทุกทุกองค์กรทุกหน่วยงานก็น่าจะประสบผลสำเร็จได้ในอนาคตอันใกล้ครับ
การ จัดทำแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไข อันนี้มันเป็นเชิงรับ อยากให้เชิงรุกด้วย อยากให้ส่งเสริม ยุทธศาสตร์ การส่งเสริมทักษะการดำเนินชีวิตของเยาวชน และขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไข เราน่าจะเป็นเชิงรุกไปด้วย อันนี้มันมีแต่เชิงรับอย่างเดียว เชิงรุกคือการให้ความเข้าใจ เกี่ยวกับทัศนคติแนวความคิดการตัดสินใจ เพิ่มเติมแค่นี้
ลำดับต่อไปนี้นะครับ นะครับเราจะเชิญท่าน
การจัดเวทีเสวนาครั้งนี้นอกจากจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ต่างๆ และก็หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันแล้วยังกำหนดเป็นนโยบายนะครับเรื่องของสุขภาพที่จะนำไปสู่เวทีสมัชชาสุขภาพระดับจังหวัดต่อไป นะครับและนี่เป็นการรายงาน Breaking News ในช่วงนี้นะครับพบกันในช่วงต่อไปครับ
สนับสนุนโดยโครงการบ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย ใกล้แหล่งธรรมชาติ ย่านชุมชน สถานที่ราชการ สถาบันการเงิน โครงการดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว ความสุขครบครัน ที่บ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย